สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม Five Nights at Freddy's 4 ฮะ อันนี้ก็จะเป็นของ demo ฮะ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดของแท้ด้วย แบบไม่ต้องซื้อใน Steam นะฮะ ก็มาโหลดของ demo กันก่อน ก่อนอื่นคุณก็ต้องเข้า Google หรือว่า Google Crack ก็ได้ฮะ ก็พิมพ์ไปเลย นี่ Five Nights at Freddy's 4 ดาวน์โหลด DB ฮะ ก็เข้าอันที่สองหอนี้ ฮะมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณกดเข้าไปเลย จะขึ้นอย่างนี้แล้วคุณก็กดดาวน์โหลด now แต่ก่อนอื่นคุณต้องมี uTorrent ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ใต้ description ไว้ฮะ ก็เอาไปโหลดกันได้ ส่วนของแท้แบบไม่ต้องซื้อใน Steam ผมจะสอนโหลดเหมือนกันนะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้อง เขียน F K I C นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ใต้ description นะ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ ทำไมฮะ เดี๋ยวผมขอเข้าเว็บไอ้นั่นก่อนนะฮะ ก็ แบบนึงฮะ ขออภัยด้วยฮะผมยัง เว็บนี้ ก็ในเนี้ยก็เขียนไปแล้ว F I เขียนว่า Five Nights at Freddy's 4อ่ะ ก็ อันนี้เว็บนี้ไม่ใช่ละ ก็มันจะขึ้นอันนี้อ่ะ มันจะโหลดตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้แต่ผมแนะนำอันนี้ อันนี้ตัวแรกเขียนว่า Five Nights at Freddy's 4เฉยๆฮะก็ นี่เขียนว่า Five Nights at Freddy's 4ก็ได้ฮะ ก็ลองกดไปดูแล้วคุณก็กดเข้าอันแรกนะฮะ คุณก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดนะ มันก็จะเด้งขึ้นหน้าเดส อันนี้ให้เลยฮะของผมโหลดแล้ว ของใครที่ยังไม่โหลดก็โหลดไปฮะ ก็ของผมโหลดแล้วฮะ พอโหลดเสร็จ มันก็จะเขียนว่า กำลังซิดนะ ก็กด double click 2ครั้งไปเลย แล้วก็กดคำว่าต่อฮะ ก็เนี้ย แล้วคุณก็คลิกขวาที่คำว่า Five Nights at Freddy's 4 คุณก็กดเนี้ยแตกไฟล์ สำหรับอันนี้เป็นของคือของแท้คือเล่นได้หลายคืนนะ คือเล่นถึงคืน7ได้ที่เขากำหนดไว้อะที่สเกลโคตันได้กำหนดไว้ว่าได้เล่นกี่คืน ฮะ พอ พอแตกไฟล์เสร็จนะ มันก็จะได้ไฟล์ Five Nights at Freddy's 4 อ่ะกดเข้าไป จะเป็นรูปภาพอย่างนี้แล้วคุณก็กดเข้าเล่นได้เลย นะฮะ ก็เนี่ยฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เล่นถึงคืน2ฮะ ก็ สำหรับใครไม่มี uTorrent นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ให้ใต้ description นะฮะ นั่นแหละ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย บ๊ายบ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 าย